ศูนย์การ
ครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มีเด็กๆเยอะเลย หลายโรงเรียนเลย สังเกตไหมว่าเวลาเราพูดสวัสดีค่ะทำไมช้าช้าจังเลย <laughs> สวัสดีเด็กๆ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายเนาะ อยู่ข้างนอกร้อนหน่อยนะครับ ข้างในก็ร้อนเหมือนกันนะครับ <laughs> ร้อนเช่นกัน ร้อนเท่าๆกันนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าตอนบ่ายจะเย็นแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ร้อนไปก่อนนะครับ พูดถึงเรื่องหนังสือนะครับ แน่นอนว่าตอนสมัยเหมือนอาจารย์เชษฐ์พูดถึงนะครับ เด็กเยาวชนชนบทเนี่ยการเข้าถึงหนังสือน้อยมากนะครับ น้อยมากนะครับ สมัยก่อนก็จะมีห้องสมุดประชาชนนะครับ ก็จะมีหนังสือพิมพ์เก่าๆ นิตยสารเก่าๆนะครับ ที่วางไว้สำหรับคนที่สนใจ ถามว่าเด็กอย่างเราจะอ่านไหม เด็กๆผมไม่อ่านหนังสือเลยนะครับ เพราะว่ามีแต่ตัวหนังสือไม่มีรูปภาพ เราจะหาหนังสือที่มีรูปภาพแบบนี้ที่เด็กๆชอบน้อยมากนะครับ ดังนั้นทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือเลยนะครับ ไปเรียนก็จะไปฟังครูนะครับ การจะอ่านหนังสือเองนี่น้อยน้อยมากนะครับ สิ่งที่ทำให้ตัวเองมาจับสนใจเรื่องหนังสือคือตอนที่สมัยเรียน มหาลัย นะครับ อยู่มหาลัยเนี่ยจะมีหนังสือเยอะให้เราอ่านนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะเลือกอ่านนะครับ ผมสนใจหนังสือที่ ทำให้ตัวเองเปลี่ยนจริงๆนะครับ จริงๆไม่ใช่สมัยมหาลัยนะก็ไม่นานมานี้เอง คือมันมีคำถามในใจเสมอว่าทำไมประเทศไทยเนี่ย ไม่สอนเรื่องการเงินตั้งแต่เด็ก เราโดนพ่อแม่สอนมาว่าทำงานมีเงินใช้แล้วค่อยเก็บนะลูก ใช้แล้วก็เก็บนะลูก มีพ่อแม่คนไหนสอนบ้างไหมว่าลูกเก็บเงินสัก 10% ก่อนแล้วค่อยใช้ ดังนั้นความจนของคนในประเทศหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ไม่หลุดพ้นจากความจนคือเรื่อง การเงิน ผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับ ชื่อว่า Money 101 เป็นหนังสือที่ทำให้ผมเปลี่ยนทั้งหมดเลย ตั้งแต่ระบบคิดนะครับ ระบบการจัดการและรวมถึงเรื่องระบบการศึกษา ผมเคยชวนสถาบันการเงินมาออกแบบหลักสูตร การเงินสำหรับเด็กประถมตั้งแต่อนุบาลเนาะ ประถมแล้วก็ลองที่ไร่ส้มดูนะ ผมรู้สึกว่า เรื่องแบบนี้มันสำคัญกับชีวิตนะครับ และสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติมาก แต่ว่าเรื่องแบบนี้ เด็กๆเข้าถึงน้อยมาก ถ้าใครได้อ่านหนังสือเด็กๆชอบหนังสือตึงหนืดไหมครับ รู้จักไหม รู้จักใช่ไหม ถ้ารู้จักก็แปลว่าไม่เด็กเท่าไหร่แล้วแหละ ตึงหนืดก็เป็นหนังสือเศรษฐศาสตร์ฉบับหนึ่งนะครับที่พยายามสอนเรื่อง การเงินให้กับเด็กๆในภาพของการ์ตูนแต่ว่ามีฉบับเดียวที่ผมเจอนะหนังสือเล่มเดียวที่เจอแล้วก็การเข้าถึงก็ไม่ง่ายเลยราคาที่แพงนะครับ ดังนั้นพอหนังสือราคาแพงแล้วก็สิ่งที่จะทำให้เด็กได้ถนัดอ่านชอบอ่านเนี่ยมันก็เลยยากนะครับ ดังนั้นการทำกิจกรรมหรือการที่จะส่งเสริมให้เด็กได้อ่านมันคงไม่ใช่แค่มีหนังสือควรจะมีกิจกรรมเข้าไปด้วยนะครับ เหมือนการเล่านิทานให้เด็กฟังนะ คือถ้าเด็กไม่มีส่วนร่วมในการฟังเนี่ยเด็กก็จะหลับเหมือนหลายคนตอนนี้ก็จะเริ่มหลับ เพราะไม่มีส่วนร่วมเลย นั่งฟังนะครับดังนั้นสิ่งที่จะส่งเสริมให้เด็กหรือเยาวชน เริ่มรักการอ่านคือการส่งเสริมให้การมีตอบโต้หนังสือการ์ตูนบางชนิดบางอย่างบางเล่ม จะมีให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการ พูดเสียงเพลงด้วย มีส่วนร่วมในการที่ตอบ มีส่วนร่วมในการที่หาจุดเล็กๆในหนังสือว่าอยู่ตรงไหนของมุมหนังสือ นะครับ ดังนั้นผมว่าหนังสือหลายเล่มเนี่ยพยายาม ทำมาเพื่อให้เด็กได้มีเข้าถึงได้ ง่ายขึ้นเหมือนมากกว่าแต่ก่อนมากนะครับ แต่ว่าก็ยังบอกว่าหนังสือเรื่องการเงินมันน้อย มันน้อยมากเลยแล้วก็ กว่าจะอ่านเข้าใจกว่าจะเริ่มลงมือปฏิบัติได้เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งในช่วงเวลาที่จะทำให้คนมาเข้าใจนะครับ บางโรงเรียนก็จะให้เด็กเนี่ย <coughs> เก็บเงินด้วยฝาก วันละกี่บาทกันแล้วแต่ใช่ไหมครับ พอจบระดับประถมก็จะมีเงินก้อนหนึ่ง นะครับ ก้อนหนึ่งมัธยมก็ถ้าใครจะ ฝากต่อก็เป็นเรื่องของบุคคลไปแต่ว่าไอ้การที่จะเข้าใจเรื่องของการเงินนี่แหละ นะครับไม่มีการสอนเลยนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอ่านมาแล้วทำให้ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนว่า เราทำงาน แล้วได้เงิน ทำไมเราไม่ให้เงินทำงาน เราไปเที่ยว เราต้องทำงานเพราะว่าจะได้เงินนะครับแต่ถ้าเรามี บางมุมที่เราจัดการเรื่องการเงินได้นะครับเราไม่ต้องทำงานนะ เราแค่ให้เงินทำงานแทนเรา เราก็ไปทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ แค่นั้นเองนะครับอันนี้ผมว่าแบบนี้ถ้าเราคิดได้ตั้งแต่แบบนี้ตั้งแต่เด็กเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนโตมาไม่อยากทำงานในระบบแน่นอน จะเห็นว่าเด็กสมัยนี้นะครับ จะเริ่มคิดเรื่องเป็นผู้ประกอบการเองแล้วนะครับไม่เป็นลูกจ้างเขาแล้วนะครับ เพราะเป็นลูกจ้างเนาะจบปริญญาตรีสตาร์ท 15,000 นโยบายดีมากแต่ถามว่าได้จริงไหม ไม่จริง <laughs> ได้จริงบ้างครับนะก็มีจริงบ้าง นะครับดังนั้นก็ถามว่ากว่าจะถึงระดับนั้นเนี่ยแล้วการจัดการการเงินไม่ได้นะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเงินทำงานยังไง เงินทำงานยังไงถึงจะได้เงินแล้วคนไม่ต้องทำงาน แล้วฝากธนาคารรู้ไหมครับ ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ไม่ถึงบาทเลยนะครับ แต่ถ้าไปทำอย่างอื่นก็อาจจะได้ถึง10 บาทเนาะดังนั้นนะครับ หนังสือเล่มนี้ทำให้เปลี่ยนชีวิตผมทำให้เปลี่ยนชีวิตการทำงาน และทำให้เปลี่ยนวิธีคิดในการทำงานในอนาคตของผมด้วยครับ ขอบคุณครับ